สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมากับ Resident Evil นะครับ เป็น part ที่สี่แล้วนะครับผม เตรียมของก่อนนะครับ ในการที่จะไปลุยกันต่อไปครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกด like กด share Subscribe ด้วยนะครับผม เอาละครับ ในเวลาลุยครับผม ข้างในมีห้องเลยครับ ข้างล่างนี่มันเป็นท่อระบายน้ำ ถ้ามันมีห้อง มีคนทำงานอยู่ข้างในนี้ด้วยเหรอโหน่าจะกลิ่นน่าจะเหม็นน่าดู อืม ค่อยๆเดินไปครับ มีเสียงฮะ ไม่ค่อยน่า นั่นไง
Oh, what was that?
มีประเด็นแน่นอน ไม่ค่อยน่าไว้ใจอะไรครับ นี่มันยิงได้ปะ แบบซอมบี้มาแล้วเรายิงทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
Mm.
ต้องลองดูครับ เดี๋ยวไปดูประตูนู้นกันครับผม เพิ่มความปลอดภัยในท่อระบายน้ำ เราได้รับรายงานจากบุคลากรที่ไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่ควบคุมของโรงงาน เราจึงเปลี่ยนกลไกล็อกแบบเก่าให้เป็นโปรโตคอลเพื่อความปลอดภัย การปลดล็อกตัวล็อกอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่นี้ต้องใช้แบตเตอรี่ที่ผลิตขึ้นเป็นพิเศษเพื่อแจกจ่ายให้กับพนักงานทุกคน โปรดเก็บ โปรดเก็บแบตเตอรี่นี้ไว้ กับตัวในมือตลอดเวลาเมื่อเคลื่อนที่ไปในอาคาร อ๋อ เราต้องไปหาไอ้นี่ครับ แบตเตอรี่มาใส่ครับผม
Door won't budge. Looks like I need a power source.
อ๋อเราต้องไป หาแบตเตอรี่มาเปิดประตูนะครับ ตามนั้นครับผม ไม่ค่อยอยากลงไปเลยครับ น่าจะมีกลิ่น น่าจะเป็นแบบ มันจะเหม็นมากอะตรงเนี้ย อื้อหือ บอกขี้ <laughs> ไม่มีของนะ โอ้ ถลายลงมา
Oh, I'm definitely burning this.
สุดสุดยอดเลยครับผม มีทางไปครับ แล้วก็ข้างหน้าครับ เราเดินไปดูหน่อยสิ เหมือนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ อื้อหือ มืดมากครับ ขึ้นบันได เฮ้ย มีของ ไป ขึ้นบันไดดีกว่าครับ ทางนู้นแม่งมืด มืดเกิน กลัว ขึ้นไป ลง ลง จะขึ้น ไม่ใช่จะลง กดผิดกดถูกกันเนี่ย มือไม้สั่นไปหมดแล้ว ค่อยๆเดินไปครับ ใช้ความระมัดระวัง อย่างยิ่งยวดครับ โอ้ปวดท้องไว้ครับ เดินไปก็ปวดท้องไป ทางนู้นมีประตูครับ ตรงนี้ อ๋อ ต้องไปหาแบตเตอรี่มาครับ ก็เข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับ ต้อง ต้องไปข้างล่างแหละ ตามนั้น อืม ไปข้างล่างครับ ค่อยไต่ลงไปครับ ไม่มีทางเลือกครับ ต้องทางนี้แหละ เสียงอะไรวะ เสียงยุบยับยุบยับอ่ะ โอ้ยมันปลากระโห้เลยเนี่ย ยิง ไม่เป็นไรด้วย โอเค เลือดเลือดเหลืองอยู่ครับ ยังไม่แดงแดงค่อยค่อยเติมยายิงมัน หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว ถ้าทางมันจะถึกอะศัตรูปลากระโห้ครับ ไม่อยากยุ่ง โอ้โหโดนโดนตุ๋ยตูดไปทีนึง แดงเลยอะ กินยารีบไป ไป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  ปลากระโห้ โอ้ยรอดแล้วครับ โคตรน่ากลัว ตัวอะไรก็ไม่รู้ จะดินปืนมาฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอายาไว้กับตัวดีกว่าถ้าทางไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ครับ เฮ้ย grenade ปะ grenade launcher เดี๋ยวอ่านนี้ก่อนครับ ใบเสร็จแจ้งหนี้จากร้านปืนเคนโด ขอบคุณสำหรับการซื้อ grenade launcher เราได้ทำการปรับเปลี่ยนเป็นพิเศษสำหรับกระสุนหลายประเภท เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่ที่ดีที่สุด อย่าลืมเลือกกระสุนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ เราได้พูดคุย ในเวลาที่ซื้อว่านี่คือรุ่นที่ได้รับการตกแต่งใหม่ ต้องใช้มือในการเปลี่ยนกระสุนเวลายิง แต่มันจะคุ้มค่าราคาแน่นอน หน้านี้จะเป็นการ ผสมดินปืนทั้งหลายแหล่นะครับ ของปืน grenade launcher ครับผม ต่อไปนะครับ โอเคครับผม ได้ grenade มาแล้วครับ แล้วก็มีดินปืนอันหนึ่งครับ แต่ยังไม่มีที่ผสมนะครับ บันทึกของผู้ช่วยวิจัย สี่ มีนาคม แกมมาถูกปล่อยออกจากถังเป็นครั้งแรก การเคลื่อนไหวเชื่องช้า การต่อสู้ศักยภาพต่ำ สิบแปด เมษายน ทดลองกับฮอร์โมนและยาเพิ่มเติม การปรับตัวหนึ่งครั้งทำให้เกิดผลในเชิงบวก พร้อมกับเพิ่มศักยภาพในการต่อสู้อย่างมีมีนัยสำคัญ สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว กลืนเหยื่อทั้งหมด สามสิบ มิถุนายน อัมเบร่าได้ ปิดการวิจัยแกมมาอย่างเป็นทางการ เราพยายามที่จะลักลอบนำตัวอย่างบางส่วนที่มีศักยภาพสูงโดยเฉพาะจากห้องปฏิบัติการมากำจัดก่อน ดอกเตอร์โลแกน คาร์ไลเซนมีความมุ่งมั่นมากขึ้นกว่าเดิม ในการปรับปรุงสายแกมมา สิบสี่ สิงหาคม สองสัปดาห์นับตั้งแต่ย้ายมาอย่างท่อระบายน้ำ อุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้คุณภาพน้ำลดลง แต่ตัวอย่างก็ดูดี แม้จะมีข้อกังวลอยู่บ้าง แกมมาเรียนรู้การวางผังของท่อระบายน้ำอย่างรวดเร็ว และภายในสองวัน กำลังสำรวจพื้นที่ใต้ดินทั้งหมดของเมืองแรคคูนซิตี้ ตัวอย่างทั้งหมดมีความคุ้นเคยและเป็นมิตรกับเรา แต่ฉันได้จัดหาอาวุธที่มีกำลังทำลายสูง เพื่อเป็นเครื่องป้องกันในกรณีที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ หนึ่ง กันยายน ฉันโชคดีที่ได้รับความปลอดภัยในพื้นที่นี้ โดยการติดสินบนหัวหน้าแผนกบำบัดน้ำเสีย แต่มันเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้ว เนื่องจากการเติบโตอย่างต่อเนื่องของแกมมา เราควรเริ่มพิจารณาข้อตกลงอื่นๆที่เป็นไปได้ วันที่ เก้า กันยายน เจ้าหน้าที่บำบัดพบทางเข้าห้องแลบของแกมมา แต่แกมมากำจัดเขาในทันที นี่เป็นการพิสูจน์ว่าการมีชีวิตของพวกเขาสำหรับการใช้งานภาคสนาม พรุ่งนี้จะถึงสาขายุโรปของแอมเบร่าแล้ว บางทีพวกเขาน่าจะเห็นความหวังของมันนะ โอเคครับ เราก็ได้รู้จักไอ้ปากาโฮครับว่าชื่อแกมมานะครับผม มันไม่น่าเอามาทดลองนะ ไอ้ปากาโฮตัวเบลเลอร์เทอร์เนี่ย น่าเกลียดน่ากลัวมาก อืม ต้องลงไปแล้วครับ แล้วค่อยเดินครับผม เล็งไว้ก่อนนะ เรามีแกมไอ้นี่ละ แกนเน็ต เอ้ย เฮ้ย ทีเดียวร่วงเลยครับ ไฟไหม้ไป โอ้โห ลงนรกไปครับ ดอกเดียว ดอกเดียวร่วง ตัวเร็วเนี่ย น่าเกลียดมากเลยอะ ได้อยู่นะ มันโดนทีเดียวอะ โอเค โอเค เดี๋ยวรอให้มันตายก่อนครับ กลัว กลัว โอเคครับ ไปต่อครับผม แล้วค่อยเดินนะ จิว เราจะต้องไปทางนี้ครับผม อะไรแวบๆ ไม่มีอะไร ไม่มีนะครับ โล่ง โล่งโปร่งสบายครับผม ทางสะดวก ไม่ ไม่สะดวกครับ <laughs> โอ้ย มาแล้ว ระเบิดไปกิน เฮ้ย โดนหัว โคตรถึก ไม่เป็นไรว่ะ ต้องรออ้าปากก่อนครับ ยิงครับ สองนัด ตายยัง ตายยัง โอเคครับ ระเบิดหนึ่งลูก ลูกซอง สองนัด เปลืองมากเลย ตรงนี้เหมือนจะมีทางลับ โอ้ นั่นแน่ แอบซ่อนกล่องไว้ครับผม มันเป็นของเรา กันพาวเดอร์ครับ ผสมกับอันนี้ไม่ได้ฮะ ต้องไปผสมกันเอง กระสุนลูกซองขอบคุณครับ เอกสารครับผม อ่านหน่อย หมายเหตุคนงานที่ท่อระบายน้ำ มันเกิดขึ้นอีกแล้ว คราวนี้เป็นตาของเคน ฉันเห็นมันทั้งหมด บางสิ่งบางอย่างได้กลืนเขาไปตั้งแต่หัวจดเท้า ฉันเตือนพวกเขาเมื่อบินหายตัวไปสองสัปดาห์ ตำรวจบอกว่าเขาอาจจะไปนอกเมือง แต่ฉันบอกว่าไม่มีทาง เพราะลูกของเขามาที่นี่ทุกวัน แต่พวกเขาฟังฉันไหม ไม่เลย เวลาหายใจ ฉันอยากจะอ้วก หน้ามันเหมือนคางคก ช่างแม่ง ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันเสียพวกเขาไปแล้ว มีใครบางคนปรากฏออกมาจากอุโมงค์ และมันก็เหมือนกับที่ฉันไม่ไว้ใจตำรวจ อย่าไว้ใจพวกที่กดดินสอ ที่กองบัญชาการเช่นกัน ครั้งต่อไป เมื่อมันโชว์ใบหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัว ฉันจะตีมัน ไอ้ปากประจวด อ๋อ เหมือนจะเป็นคนงานครับ แล้วเขาก็เห็นไอ้สัตว์ประหลาดเมื่อกี้ครับ ปลากระโฮ้ครับ <laughs> หน้ามันเหมือนคางคก <laughs> ไปต่อครับผม อือหือ ศพฮะ ศพ เป็นศพ โคตรมืดอะ อันนี้ผมส่องหา item นะ เผื่อมี item ชอบทุกไว้ครับ ไป ขึ้นบันไดไปครับ ว่างครับ ของว่างไป เหมือนพวก ห้องวิจัยอะไรอย่างงี้ป่ะ ดูดิ มี โต๊ะทำงาน มีแบบ เนี่ย ห้อง ห้องแช่แข็งอะไรเงี้ย นี่ไง ไอ้ power battery pack เอาไว้เปิดประตูครับ แต่ของเราเต็มครับ ไม่น่าเลย เต็มครับ เอาสมไว้ก่อน สมไว้ครับ โอเคครับ มีช่องหนึ่ง จดหมายรักหรือเปล่า ที่รักตัวน้อยของฉัน มันผ่านไปสามเดือนแล้วตั้งแต่เราหนีไปด้วยกัน ฉันคิดว่าตัวเอง คิดย้อนกลับไปถึงวันที่คุณฟักไข่ เสียงเล็กๆของคุณทำให้ใจฉันสั่นอย่างภาคภูมิใจ ร่างเล็กๆที่น่ารักของคุณเต็มไปด้วยพลังอันน่าเหลือเชื่อ พลังทำลายล้าง และแน่นอนความกระหายที่ไม่รู้จักพอ คุณไม่ได้เป็นอะไรที่ดีไปกว่าซีรีส์ยอดเยี่ยมของฮันเตอร์ และพวกเขาก็สั่งให้ฉันทำลายคุณ พวกเขาจะบอกว่าคุณไม่เหมาะที่จะใช้เป็นอาวุธ เพราะช่องโหว่เล็กๆน้อยๆ โอ้โหไม่เขียนนะ จดหมายให้ฮันเตอร์เนี่ย ดังนั้นถ้าคุณมีความเสี่ยงต่อความร้อน แล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าขากรรไกรล่างอันบอบบางของคุณถูกเปิดเผย ในขณะที่คุณกินอาหาร พวกเขาไม่เคยได้ยินข้อบกพร่องของตัวละครใช่ไหม มันเป็นข้อบกพร่องที่ทำให้คุณช่างมีค่าสำหรับฉัน แต่ก็ดีจะได้แสดงให้พวกเขาได้เห็น ที่นี่เราจะเดินต่อไปตามเส้นทางวิวัฒนาการ เราจะพิสูจน์ให้อัมเบร่ารู้ว่าคุณซึ่งเป็นฮันเตอร์แกมมา ที่รักของฉันนั้นยอดเยี่ยมจริงๆ อ๋อครับ เขียนจดหมายถึงฮันเตอร์ตัวเองสุดยอดเลย เก็บสมุนไพรก่อนครับ ของมันเต็มอะ เราต้องมาเอาแบตเตอรี่นะครับเนี่ยครับไปเปิดประตู อันนี้มีอะไรเอ่ย gunpowder ของโคตรเยอะครับ วันนี้ลองใช้ lockpick เปิดดู เป็น เป็น หุยอันนี้ผสมแล้วได้นิดไอ้ grenade grenade นี่ไง grenade ไฟ ใส่ครับ ใส่อย่างรวดเร็ว reload แพะแพะแพะ ของเต็มครับ โอเค มีอะไรอีกไหม เหลือแต่แบตเตอรี่นะครับ ที่เราต้องเอาไปเปิดประตูครับผม เดี๋ยวผมตัดแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เอาของไปเก็บแล้วนะครับ เราก็มาเก็บแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปลุยกันต่อครับ หน้าจีนทำไมต้องเวิร์ตลอดเวลาด้วยเนี่ย ค่อยเดินนะครับ ลื่นตกบันได กลับไปทางเก่าครับ เอาไอ้แบตเตอรี่ไปใส่นะครับผม ทางแม่งมืด เอ้ย ทำไมอ่ะ มันมาอีกแล้วครับ ผมฆ่าตายไปแล้วนะ ทำไมมันมาอีกวะ ปัก โอ้โห ไม่ต้องอ้าปาก ไม่อยาก คุณ hunter ยิงครับผม คุณ hunter แกมมา ปากกระโห้ <laughs> ดิ้นใหญ่เลย ค่อยๆเดินนะครับ ด้วยความระมัดระวังครับผม อะไรแบบๆอ้าวไม่มีอะไรครับ ไปต่อครับ เราต้องขึ้นไปข้างบนฮะ เฮ้ย อย่า ปัก ยิง ลูกซองไปแดกครับ สองนัด สามนัด อีกนัดหนึ่ง ปัก สี่ ตายปะ อุ้ยโคตรถึก ห้า โอ้ยห้าลูก ห้านัดนะครับ ถึงจะ กองลงไป โคตรเปลืองกระสุนน่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแบตเตอรี่ไปใส่นะครับ เพื่อเปิดประตูครับผม นี่ฮะประตูขวา ใส่เข้าไป อืม เรียบร้อยครับ แล้วเราดึงออกได้ปะเราดึงไม่ได้อะ อ้าว แล้วประตูอื่นเราจะทำไงอะ เฮ้ย โอ้มาอีกแล้วครับ ดักหน้า ยิงมัน ต้องอยู่ห่างๆฮะน่ากลัว น่ากลัวมาก อ้าปากมาทำไม อย่า บอกเลยว่าอย่าอ้าปาก ยิง อีกนัดอีกนัดอีกนัด ยิง โคตรถึก อีกอีกทีนึงปัก ตายยังตายยังโอ้โหมันถึกอะไรขนาดนี้ โอเคครับเรียบร้อย ปลดล็อกประตูครับ อ๋อแล้วก็มาหยิบไอ้ แบตเตอรี่ไปครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคครับแล้วก็จะได้เอาไปเปิดประตูอื่นได้ฮะ ตายแล้วนะ โอเค ทางซ้ายมีทางไปครับทางขวาก็มีทางไป เฮ้ย ใส่เข้าไปครับ ไหนดูซิมีอะไรมั่ง หุยหุย ขอบคุณครับ แล้วก็ กินปืนครับผม กันพาวเดอร์โอ้โหขอบคุณมากห้องนี้ได้ กระเป๋ามาอีกสองช่องนะครับ ไปไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวเราเอา แบตเตอรี่นะครับไปเปิดประตูแรกครับที่ว่าตอนลงมาตอนแรกเลยครับ ไป ตายแล้วนะตายแล้วนะโอเค มีความระแวง โอเคครับเรียบร้อยไม่มีทางแล้วนะเราต้องไป ข้างล่างครับ เคลียร์ เฮ้ยเตะบันไดลงมาด้วย ลงมาตรงไหนเอ่ยอ๋อตอนแรกลงมาตอนแรกที่เรามาลงมาท่อระบายน้ำ นี่ก็ต้องเป็นทางไปต่ออย่างแน่นอนครับ ใส่เข้าไปซะ เปิดประตูครับผม บันไดว่ะ โอเคไปลุย อืม
Carlos, can you hear me now?
คาร์ลอส ได้ยินไหม จิล ขอบคุณพระเจ้าทุกอย่างโอเคไหม
Yeah, I'm alive.
ใช่
I lost him.
ฉันยังมีชีวิตอยู่ เยี่ยมรถไฟใต้ดินพร้อมที่จะเดินทางแล้วพวกเราจะไปทันทีทันทีคุณทันทีที่คุณมาถึง รับเสียบครับผม แล้วค่อยไต่ไปนะครับ เฮ้ยโอ้โหทำไมต้องมาจับหัวเราด้วย นี่เนมิเซียส ปืนเลยวะเนี่ย ใน demo นี่ว่าปืนไฟ โอ้โหละรีรันครับรัน โอ้มันเผาซอมบี้ด้วยโอ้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 ย ดักหน้าก็ไม่บอก ไปก่อนนะครับไม่ว่างคุยครับผม ปิดปิดเจลปิด มันยิงไฟมาแล้ว เออ โอเคครับ save save แล้วครับปลอดภัย
It can use weapons?
มันใช้อาวุธนั้นได้ยังไงวะ ตัวนี้เขาได้ปะเขาได้ปะ ประตูห้อง save ป่ะ โชเบะโชเบะโชเบะ <coughs> เก็บ ต้องเอา น่าจะต้องสู้นะครับ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวจัดของกันฮะ เดี๋ยวเอา ยามาดีกว่า กันเหนียวไว้ก่อนฮะ เผื่อตาย ผสมดีๆเพื่อน ปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยครับผม ดินปืน ขอบคุณครับ สมุนไพร ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับตอนนี้ พี่เน พี่เน กระสุนปืนลูกซอง มีแค่สองนัดเอง เดี๋ยวผสม เกนเน็ตกันฮะ เอาไว้สู้กับพี่เนครับผม save ดีป่ะ ไม่ save ครับ ไปเลยครับ ลุย ขึ้นทางไหนเอ่ย ทางนี้เหรอ ไป เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนฮะ เผื่อมีของ เดินให้ทั่วๆรีบร้อนเดี๋ยวตกหล่นฮะ สายฟาร์มอย่างเราต้อง รายละเอียดครับผม เก็บให้หมด หมายถึงของนะ ไอเทมช่างมัน ไปต่อครับ อื้อหือ กำลังอร่อยเลยอะ งัดระเบิดมาครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันรวมรวมตัวกัน ปาไปแล้ว อุ้ย ร่วงหมดครับผม ไปข้างบน ไปข้างบน มันพังประตูมาแล้วได้ยินเสียง อื้อหือ คำรามด้วย ไฟไหม้ ทำไมไม่เรียกดับเพลิงวะ ยิว เรียกรถดับเพลิงมาสิ ไปเร็วๆ ต้องไป ต้องรีบแล้ว ไป อะไรเนี่ย เราต้องกดค้างอีก เออ พังไม้ให้เป็นทางเดิน อื้อหือ อะไรจะพอดีขนาดนั้น <laughs> ไปทางไหนต่อ ทางไหนต่อ เอาทางตัน ทางตัน สวยละ ตัน อ๋อ นี่บันไดครับ โอเค ขึ้น ขึ้นบันได ขึ้นบันได มันมาแล้ว ไปเร็วจิ๋ว อย่าไปยืนดูมันอีก เออ ปืนไฟมันเอามาจากไหนวะเนี่ย ไปไปขึ้นไปครับผม ต้องรีบนะครับ อุ๊ย ดักหน้า มี มีหนวดด้วยอะ ไปเร็ว ทางไหนวะ วิ่งมั่วแล้วครับ กระโดดได้ปะ กระโดด ปึ๊บ โอเค ขวา ขวา ไปครับ ไปตามทาง ไม่รู้แล้วไปทางไหน ขึ้น ไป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  ขึ้นไปอีก ไม่แต่ข้างล่างอะข้างบนยังไม่ไหม้อ๋อ อุ้ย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 ไปเร็วไปเร็วโดด โอ้จะรอดไหมเนี่ย เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆครับ โอ้หญิงแกร่งสองพันยี่สิบปีนขึ้นไป ปุ๊บ ที่ save เก็บของอ๋อต้องสู้แน่นอนครับอย่างนี้มีที่ save ให้ขนาดนี้ เราเอาอะไรไปดีอะ เอาพวก ของยาเยอะดีกว่ามั้ง โอเคครับ ได้เวลาลุยครับผม มีหนังสืออยู่ครับไปอ่านหนังสือหน่อย จะอ่านหนังสือไม่ได้ save แจ้งให้ทราบล่วงหน้าการล่าช้าในการรื้อถอน เราได้ได้ตัดเราได้ตัดสินใจชะลอการรื้อถอนอาคารสำนักงานบานาบาย เพื่อตอบสนองต่อความไม่สงบของประชาชนอย่างต่อเนื่องเหตุผลด้านความปลอดภัยอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดเครื่องปั่นไฟถูกย้ายไปที่หลังคาเพื่อความปลอดภัย ห้ามเข้าไปในสถานที่จนกว่าเหตุการณ์ความไม่สงบในปัจจุบันจะลดลง พนักงานทุกคนจะต้องอยู่กับบ้านและรอคำแนะนำเพิ่มเติม อ๋อคือว่า เขาบอกว่ามีเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างบนครับ ก็คือว่าได้บวกแน่นอนประมาณนั้น <laughs> โอ้โล่งๆอย่างนี้ชัวร์ ลานโล่งๆคาซีนครับผม โอ้โห มันพกอะไรอ๋อพก พกถังมาด้วย
All right, let's do this.
เอาละ
Maybe I can hit the fuel tank.
เราต้องยิงถังน้ำมันมันนะครับ โอ้ยจินจินติดไฟ <laughs> เดี๋ยวเอา อันนี้มาถือไว้กันครับ เรียบร้อยครับ grenade launcher ไม่รู้ซะแล้วไผ่เป็นไผ่ ไผ่ต้องเก็บของก่อนนะครับไผ่ เฮ้ยตรงนี้ยิงได้ว่ะ เดินมาเดินมาไปช็อต ไปช็อตไปสิเพื่อน ยัดยัดลูกยัดลูกซอง reload แปะหมึกหมดไป อย่าอย่ามาอย่ามาครับพี่ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว หลบได้ ยิง กระสุนหมดครับ เยี่ยม เยี่ยมไปเลยครับ ใช้ grenade แทนแล้วกันนะครับ ยิงอุ้ยหลบหลบเฉย <laughs> มีหลบด้วยโอ้โหไฟกับไม่ตูด เก็บของก่อน โคตรงงเลยกู โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหลบหลบหลบ ยิงยิง เผาไหม้อย่างเดียวครับ เฮ้ยมันมีโอ้โห ยิงขึ้นฟ้าด้วย เล็งแล้วก็ยิงครับถังน้ำมันไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วลบ ยิงยิงยิงลบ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  ฮึบ รอดรอดรอดเราต้องรอดเราต้องรอด เผาอะไรวะเนี่ย เอาเกนเน็ตกินเดียวครับ เกนเน็ตนั้นจะแรงกว่า โคตรถึกอะ ไฟต้องเจอไฟดิเงี้ย มาสิครับมาสิครับ ไฟต้องเจอไฟมันหลบอะ โอ้โหเหลือหกนัดเองอะ ไหวปะเนี่ย เก็บของเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเก็บของก่อน ไปไปไป เดี๋ยวรอดมาทางนี้ครับเดี๋ยวจะเก็บกระสุนลูกซอง <laughs> โคตรงก ไม่มีใครงกไปกับผมอีกแล้วครับ เก็บเรียบร้อยครับ ยิง แรงอยู่นะ สบายดีสบายดีปลาอยู่ครับ ยิง เหลือสี่นัดเหลือสี่นัด เก็บเก็บของเก็บของมีไหม เดี๋ยวรอยิงอันนี้ฮะ ไฟช็อต เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อขึ้นขึ้นไปยืนอยู่บนกล่องเกิ่งอะไรไม่รู้ อันนี้ไงนี่ไง อ้าวไฟไหม้หมดแล้ว ดูที่เอ้ยระเบิดแล้วว่ะ ล่วงล่วง เอาอะไรเข้าไปทิ่มได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือน กายล่างอ่ะมันกายล่างอ่ะดูดิ มันถืออะไรมา อุ้ย มันเอาไว้พ่นไฟไม่ใช่เหรอ อุ้ยชาร์จชาร์จชาร์จ อุ้ยเกือบเกือบ ตีจะติดไฟด้วย ลบ ไม่โดนครับ ลบ สองนัด ยิง ปึ๊บอุ้ยโดนเต็มเต็มเลย เดี๋ยวเติมเลือดก่อน อุ้ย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  กระสุนหมด หมด เกเน็ตขึ้นมาครับ อุ้ยมันหลบได้ มันหลบได้ไงวะ เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว ตายยังนะ เออโอเคครับรอด ระเบิดตึกระเบิด ทำไงจิว ต้องโดดแล้วครับ โดดเถอะนะ โอ้ยรอดเปล่า นั่งร้านล่วงอือหือ อ๋อมีนั่งร้านครับโชคดีไปอุ้ย ยังครับยังไม่หมด ตรงเตงครับ ค่อยๆเกาะขึ้นมาครับผม ใจเย็นนะจ๊ะอู้โอ้โหน่าจะเจ็บครับ ลบอือ รอดมาได้ไงวะ โอ้ ไม่ใช่คนแล้วเนี่ย เกือบตาย โอ้เจ็บท้องอีกแล้ว โดนตีหัวเจ็บท้องอีกแล้วครับ ก็ขอตัดจบ part สี่เพียงเท่านี้นะครับเรามาต่อกันใหม่นะครับอย่าลืมกด like กด share subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อนๆบ๊ายบายครับผม